ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการประเมินสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สู่สถานศึกษาปลอดภัย โรงเรียนบ้านคลองจาก ด้วยความยินดียิ่ง
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกัญญาณีสุขนารา เป็นประธานสภานักเรียนโรงเรียนบ้านคลองจากค่ะ วันนี้ขอนำเสนอข้อมูลพื้นฐานของโรงเรียนบ้านคลองจากเบื้องต้นค่ะ โรงเรียนบ้านคลองจากตั้งอยู่เลขที่ สองสองสอง หมู่ที่ แปด ตำบลคลองใหญ่ อำเภอคลองใหญ่ จังหวัดตราด จัดการศึกษาตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ สอง จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น สามร้อยยี่สิบเจ็ด คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด สิบสาม ท่าน บริหารสถานศึกษาภายใต้การดำเนินงานของท่านรองชนตพรกะชัยวงศ์ค่ะ
ผลการตรวจประเมินตนเอง สถานศึกษาปลอดภัย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีดังต่อไปนี้ ส่วนที่หนึ่ง การเทิดพระเกียรติ สถาบันพระมหากษัตริย์ หนึ่ง มีบอร์ดนิทรรศการเทิดพระเกียรติ สถาบันพระมหากษัตริย์ในสถานศึกษาที่ชัดเจน และให้ความรู้โดยมีเนื้อหาที่แสดงเกี่ยวกับพระบรมฉายาลักษณ์ พระฉายาลักษณ์ พระราชประวัติ พระราชดำริ พระราชดำรัส พระราชกรณียกิจ พระราชกิจ และพระบรมราโชวาท สอง มีการประชาสัมพันธ์ ส่งเสริมเกี่ยวกับค่านิยมหลักของคนไทย สิบสอง ประการ โดยการประชาสัมพันธ์ ผ่านป้ายนิเทศในโรงเรียน เพจเฟซบุ๊กโรงเรียนบ้านคลองจาก และการจัดกิจกรรมต่างๆ ที่เน้นปลูกฝังให้นักเรียนรู้คุณค่า และนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ส่วนที่สอง สถานศึกษาปลอดภัย และสุขอนามัยดี หนึ่ง มีนโยบายความปลอดภัยในสถานศึกษา เป็นลายลักษณ์อักษร และมีการประกาศนโยบายให้เห็นได้ชัดเจน เพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติตามมาตรการสถานศึกษาปลอดภัย และมีการประกาศนโยบายให้เห็นได้อย่างชัดเจน มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินการจัดทำแผนเผชิญเหตุความปลอดภัยในสถานศึกษา สอง มีแผนการดำเนินการด้านความปลอดภัย และมีงบประมาณดำเนินการที่แสดงให้เห็นได้โดย มีโครงการพัฒนาสิ่งแวดล้อม และบริบทของโรงเรียนมารับรอง มีกิจกรรมการรักษาความปลอดภัย โดยกำหนดผู้รับผิดชอบในแต่ละพื้นที่ของโรงเรียนอย่างชัดเจน มีเวรรักษาความปลอดภัยเกี่ยวกับสถานที่ของโรงเรียนบ้านคลองจาก มีระเบียบและคู่มือการใช้อาคารสถานที่ของโรงเรียน มีกิจกรรมการอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับความปลอดภัยในสถานศึกษา ตลอดจนมีการประชุมวางแผน เพื่อสะท้อนผลการปฏิบัติและพัฒนางานอยู่เสมอ และมีการนำผลการประชุม สะท้อนผลการปฏิบัติไปปรับปรุงแก้ไข และพัฒนางานอย่างต่อเนื่อง จนทำให้โรงเรียนบ้านคลองจาก มีสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย และเอื้ออำนวยต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน สาม มีบุคลากรผู้ดูแลรับผิดชอบด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาที่ชัดเจน โรงเรียนบ้านคลองจาก มีการดำเนินการแต่งตั้งครูและบุคลากรทางการศึกษา ในการอยู่เวรรักษาการในสถานศึกษาทั้งกลางวันและกลางคืน เพื่อเป็นการป้องกันรักษาความปลอดภัยของสถานที่ราชการ ที่อาจเกิดขึ้นกับทรัพย์สินและอาคารสถานที่ โดยจัดให้มีมาตรการรักษาความปลอดภัย แก่ผู้ปฏิบัติหน้าที่เวรให้มีประสิทธิภาพ และเกิดผลดีแก่ทางราชการ มิให้เกิดความเสียหาย สี่ มีคณะทำงานหรือคณะกรรมการความปลอดภัยของสถานศึกษาที่ชัดเจน โรงเรียนบ้านคลองจาก ได้จัดตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน สถานศึกษาปลอดภัย และมีการจัดทำแผนมาตรการรักษาความปลอดภัยของสถานศึกษา โดยผู้ที่มีส่วนร่วมเกี่ยวข้องทุกฝ่าย จะต้องหาแนวทางที่เป็นรูปธรรมในการดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้ได้เรียนรู้อย่างมีความสุข ห้า มีกฎระเบียบหรือคู่มือแนวทางว่าด้วยความปลอดภัยของสถานศึกษาที่เหมาะสม โรงเรียนบ้านคลองจาก ได้จัดทำคู่มือแนวทางปฏิบัติ และมาตรการรักษาความปลอดภัยของสถานศึกษา เพื่อเป็นการส่งเสริมให้สถานศึกษา สามารถดูแลช่วยเหลือผู้เรียนได้อย่างทั่วถึง และมีประสิทธิภาพ รวมถึงมีแนวทางการปฏิบัติ เกี่ยวกับระบบการจัดการความปลอดภัยในสถานศึกษาที่ชัดเจน สามารถนำไปปฏิบัติได้จริง เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผล ป้องกันความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นกับผู้เรียน ซึ่งมีเนื้อหาครอบคลุมทั้งสามด้าน คือด้านความปลอดภัย ด้านสุขภาพอนามัย ด้านสภาพแวดล้อมในการทำงาน หก บุคลากรทุกระดับ เช่น อาจารย์ ผู้บริหาร ลูกจ้าง ได้รับการอบรมให้มีความรู้เกี่ยวกับความปลอดภัยในสถานศึกษาตามแผนงานที่กำหนด โรงเรียนบ้านคลองจาก มีการอบรมบุคลากรให้มีความรู้เกี่ยวกับความปลอดภัยในสถานศึกษา เกี่ยวกับความปลอดภัยสุขภาพอนามัย และสภาพแวดล้อมในที่ทำงาน เจ็ด มีการอบรมเกี่ยวกับการปฐมพยาบาลเบื้องต้น แก่บุคลากรในสถานศึกษา โดยมีการอบรมการปฐมพยาบาลเบื้องต้นสำหรับเด็กในสถานศึกษา แปด มีโครงการหรือการดำเนินการเพื่อรักษาความปลอดภัย ความเป็นระเบียบเรียบร้อยของสถานศึกษาที่ชัดเจน และมีประสิทธิภาพ โรงเรียนบ้านคลองจาก มีโครงการดูแลรักษาความสะอาด และความเป็นระเบียบเรียบร้อยในสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง โดยการดำเนินโครงการพัฒนาสิ่งแวดล้อมและบริบทของโรงเรียน มีกิจกรรมเด็กดีช่วยดูแลรักษาความสะอาด โดยแบ่งพื้นที่เขตรับผิดชอบในแต่ละสายชั้น กิจกรรม Big Cleaning Day ก่อนเปิดภาคเรียน ตลอดจนมีการประชุมวางแผน เพื่อสะท้อนผลการปฏิบัติ และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง จนทำให้โรงเรียนบ้านคลองจาก มีบรรยากาศและสถานที่ร่มรื่น ปลอดภัย และเอื้ออำนวยต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน เก้า มีการดูแลสำรวจหรือตรวจสอบความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยกำหนดผู้รับผิดชอบที่ชัดเจน รวมทั้งนำผลไปปรับปรุงแก้ไข มีระเบียบและคู่มือการใช้อาคารสถานที่ของโรงเรียน ตลอดจนมีการประชุมวางแผน เพื่อสะท้อนผลและพัฒนางานอยู่เสมอ และมีการนำผลการประชุม สะท้อนผลไปปรับปรุงแก้ไข และพัฒนางานอย่างต่อเนื่อง จนทำให้โรงเรียนบ้านคลองจาก มีบรรยากาศสถานที่ร่มรื่นปลอดภัย สิบ มีอุปกรณ์ป้องกันอันตราย เครื่องจักรเครื่องมือ ในสถานศึกษาอย่างครบถ้วน และมีประสิทธิภาพ โรงเรียนบ้านคลองจาก มีการดูแลอุปกรณ์ทำความสะอาด อาคารสถานที่ของโรงเรียน ยังมีการป้องกันอุปกรณ์ ป้องกันอันตรายของเครื่องจักรเครื่องมือ ในสถานศึกษาอย่างครบถ้วน และมีประสิทธิภาพ เช่น ฝาครอบใบมีดเครื่องตัดหญ้า ฝาครอบใบเลื่อย ฝาครอบสายพาน อุปกรณ์ช่างต่างๆ สิบเอ็ด มีระบบป้องกันอันตรายจากไฟฟ้ารั่ว หรือการต่อสายดินในสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพ และการตรวจสอบอยู่สม่ำเสมอ สิบสอง มีระบบป้องกันและระงับอัคคีภัยในสถานศึกษา เช่น ถังดับเพลิง สัญญาณแจ้งเหตุเพลิงไหม้เป็นต้น รวมทั้งการตรวจสอบและการบำรุงรักษาระบบป้องกันและระงับอัคคีภัยที่ชัดเจน ทุกอาคาร สิบสาม มีแผนป้องกันและระงับอัคคีภัยในสถานศึกษาที่ชัดเจน โรงเรียนบ้านคลองจาก มีการจัดอบรมเกี่ยวกับการดับเพลิง การรณรงค์ป้องกันอัคคีภัย การซ้อมอพยพหนีไฟ และการบรรเทาทุกข์ในโรงเรียน ซึ่งได้มีการประสานงาน และได้รับความร่วมมือจากเทศบาลคลองใหญ่เป็นอย่างดี สิบสี่ มีการฝึกอบรมการดับเพลิงขั้นต้นในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านคลองจากได้รับการอนุเคราะห์จากเทศบาลคลองใหญ่ มาให้การอบรมขั้นตอนการใช้ถังดับเพลิงแบบง่ายๆ การฝึกอบรมดับเพลิง และการฝึกอพยพหนีไฟในสถานศึกษา สิบห้า มีการฝึกซ้อมดับเพลิง และการฝึกซ้อมอพยพหนีไฟ ในสถานศึกษาประจำปี โรงเรียนบ้านคลองจาก จัดให้มีการฝึกซ้อมดับเพลิง และการฝึกซ้อมอพยพหนีไฟในสถานศึกษาประจำปี โดยมีบุคลากรและนักเรียนเข้าร่วมฝึกซ้อมดับเพลิง และการฝึกซ้อมอพยพหนีไฟครบทุกคน เพื่อให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับปัจจัยเสี่ยงต่างๆในการเกิดเพลิงไหม้ และรู้วิธีการปฏิบัติตนที่ถูกต้อง สิบหก มีการฝึกซ้อมตามข้อ สิบห้า โดยการใช้หน่วยงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ในพื้นที่หรือหน่วยงานที่ได้รับการรับรองเป็นผู้ฝึกสอน โรงเรียนบ้านคลองจากจัดให้มีการฝึกซ้อมดับเพลิง และการฝึกซ้อมอพยพหนีไฟ ในสถานศึกษาประจำปีของบุคลากรและนักเรียน โดยได้รับความร่วมมือจากเทศบาลตำบลคลองใหญ่ เป็นเจ้าหน้าที่ที่ฝึกซ้อม การฝึกซ้อมดับเพลิง และการฝึกซ้อมอพยพหนีไฟในสถานศึกษา สิบเจ็ด มีห้องพยาบาลและอุปกรณ์ในการปฐมพยาบาลเบื้องต้นในสถานศึกษา โดยกำหนดผู้รับผิดชอบในการดูแลห้องพยาบาลของโรงเรียนอย่างชัดเจน เพื่อให้บริการทางด้านสุขภาพของนักเรียน โดยมุ่งเน้นให้นักเรียนทุกคนมีสุขภาพดี สมบูรณ์ทางร่างกาย จิตใจ สิบแปด มีมาตรการการป้องกันการเกิดโรคระบาด หรือโรคติดต่อให้กับบุคลากร และมีการเผยแพร่ให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันการเจ็บป่วย หรือโรคอันเนื่องมาจากการทำงานในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านคลองจาก ปฏิบัติตามแนวทางการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ในสถานศึกษา โดยมีมาตรการคัดกรองวัดไข้ และอาการเสี่ยงก่อนเข้าสถานศึกษา สวมหน้ากากอนามัย และมีการทำความสะอาดอุปกรณ์ต่างๆโดยการฆ่าเชื้อ และมีการเผยแพร่ให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันการเจ็บป่วย โดยมีการจัดบอร์ดเกี่ยวกับมาตรการการป้องกันโรคหรือโรคติดต่อให้กับบุคลากรเป็นลายลักษณ์อักษร และมีการประชาสัมพันธ์ผ่านเพจเฟซบุ๊กงานอนามัยโรงเรียนบ้านคลองจาก สิบเก้า โรงเรียนบ้านคลองจาก มีห้องส้วม ที่ถ่ายอุจจาระ ที่ถ่ายปัสสาวะ และอ่างล้างมือสำหรับนักเรียน แยกชายหญิงที่พอเพียง สามารถใช้การได้ดี มีพอ และมีความสะอาด มีการสำรวจห้องน้ำ และได้รับการดูแลอย่างดีทุกวัน ยี่สิบ โรงเรียนบ้านคลองจาก มีการจัดน้ำดื่มที่สะอาด ที่ล้างมือที่ถูกสุขลักษณะ เพื่อให้นักเรียนและบุคลากรได้ใช้ก่อนรับประทานอาหาร และจัดน้ำดื่มที่สะอาด ถูกสุขลักษณะให้บริการภายในโรงเรียน ยี่สิบเอ็ด มีการจัดที่รับประทานอาหาร และที่พักที่เหมาะสม และถูกสุขลักษณะ โรงเรียนบ้านคลองจาก ได้เล็งเห็นความสำคัญของสุขภาวะทางโภชนาการของนักเรียน โดยมีการจัดอาหารกลางวันสำหรับนักเรียน โดยเน้นให้นักเรียนได้รับสารอาหารครบถ้วน ตามหลักโภชนาการ และใช้โปรแกรมไทยสคูลลันช์เป็นตัวช่วยในการจัดอาหารที่เหมาะสมสำหรับนักเรียน มีการจัดที่รับประทานอาหารที่เหมาะสม และถูกสุขลักษณะ ยี่สิบสอง โรงเรียนบ้านคลองจาก มีการจัดสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมและปลอดภัยในสถานศึกษา โดยการจัดสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมในการจัดการเรียนรู้ มีแสงสว่างที่เพียงพอ ระบบระบายอากาศ ระบบเสียงที่ชัดเจนตามห้องเรียนคุณภาพ ยี่สิบสาม มีมาตรการเพื่อความปลอดภัยเกี่ยวกับสารเคมีในสถานศึกษาที่เหมาะสมและปลอดภัย มีตู้เก็บสารเคมีในห้องปฏิบัติการ มีถังดับเพลิงพร้อมวิธีการใช้งานอย่างชัดเจน ยี่สิบสี่ มีการรับฟังความคิดเห็น หรือข้อเสนอแนะ ด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาจากครูอาจารย์ นักเรียนนักศึกษา และมีการนำไปปรับปรุงแก้ไข เป็นลายลักษณ์อักษรที่ชัดเจน ในบันทึกการประชุมประจำเดือน ยี่สิบห้า โรงเรียนบ้านคลองจาก มีคู่มือการปฐมพยาบาล แบบบันทึกการใช้บริการห้องพยาบาล จัดทำสรุปการใช้บริการห้องพยาบาล มีการจดสถิติในการใช้ห้องพยาบาล และการจัดอบรมการปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้กับบุคลากรในสถานศึกษา ยี่สิบหก มีการจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมและกระตุ้นด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาอย่างต่อเนื่องให้กับนักเรียน โดยใช้รูปแบบต่างๆที่เหมาะสม เช่น กิจกรรมวินัยจราจร เสริมสร้างจิตสำนึกความปลอดภัย เพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับกฎจราจร การใช้รถใช้ถนนให้ถูกต้องและปลอดภัย และยังมีการเดินรณรงค์ลดสูบบุหรี่เป็นประจำทุกปี ยี่สิบเจ็ด มีหนังสือตำราและสื่อหลากหลายรูปแบบที่นำมาเป็นแนวทางในการดำเนินงาน เพื่อความปลอดภัยในสถานศึกษา ยี่สิบแปด มีมาตรการดูแลความปลอดภัยในการเดินทาง เช่น การจัดระบบจราจร การสวมหมวกกันน็อก หรือการดูแลยานพาหนะรับส่ง โรงเรียนบ้านคลองจาก มีการจัดกิจกรรมวินัยจราจรเยาวชนเสริมสร้างจิตสำนึกด้านความปลอดภัย จัดรณรงค์สวมหมวกกันน็อก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เชิญวิทยากรมาให้ความรู้เกี่ยวกับกฎจราจรการใช้รถใช้ถนน ปลูกจิตสำนึกและสร้างทักษะการขี่รถจักรยานยนต์สองล้อ อย่างถูกต้องและปลอดภัย ยี่สิบเก้า มีการสร้างความร่วมมือและกิจกรรมดำเนินการระหว่างชุมชนผู้ปกครอง และหน่วยงานภาครัฐ เพื่อให้เกิดความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยมีกิจกรรมดำเนินงานโครงการปฐมนิเทศ การสร้างเครือข่ายผู้ปกครอง กิจกรรมฝึกอบรมเยาวชน สมาร์ทฮีโร่ เพื่อลดอบายมุขในชุมชน การฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อภายในโรงเรียน โดยองค์การบริหารส่วนตำบลคลองใหญ่ กิจกรรมฝึกอบรมดับเพลิง และอพยพหนีไฟในสถานศึกษา โดยเทศบาลตำบลคลองใหญ่ และการขับขี่ปลอดภัยบนท้องถนน สามสิบ มีนักเรียนนักศึกษาจัดตั้งชมรมและคณะกรรมการดำเนินการด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านคลองจาก มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินการด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา และระบุหน้าที่อย่างชัดเจน แต่งตั้งข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ปฏิบัติหน้าที่ครูเวรรักษาการ ดำเนินการตามโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จัดกิจกรรมชุมนุมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมอบรมแกนนำวัยใสต้านยาเสพติด กิจกรรมห้องเรียนสีขาว จัดตั้งชมรมหัวใจจิตอาสารวมพลังห้าสอ ชมรมฟันสวยและชมรมธนาคารขยะ โรงเรียนบ้านคลองจาก ขอขอบพระคุณคณะกรรมการที่ให้เกียรติมาประเมินสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของโรงเรียนบ้านคลองจากในครั้งนี้ ขอขอบพระคุณค่ะ